2ได้คิวที่1แต่คิวนัดเป็นที่15
โอ้มันตรงกันเลย
คิวนัดที่15
คิวนัดอันนี้คิวนัดอันนี้มีหลักฐานมีจริงครับ
วันที่15ก็ตรงกับเลขฝันว่าในคิวที่15ก็ได้คิว15คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำเซนสิริจันทรานาคราชหรือว่าศาลปู่องค์ดำช่างจรวดนะครับ FC วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายวันนั้นที่ ช่างจรวดฝันว่า ไป ต่อภาษีรถแล้วก็ได้บัตรคิวที่15แล้วว่าหลายคนก็รอคอยว่า คอยดูว่าไปจะได้15เหมือนกันหรือเปล่าเหมือนเดิมที่ฝันหรือเปล่าเรามาลุ้นกันว่า ช่างจรวดจะได้ตัวไหนนะครับเรามาลุ้นกันก็ถือว่ามาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกัน FC นะครับเดี๋ยวกำลังหาดูว่าช่างจรวดอยู่ไหนเนาะนี่น่าจะอยู่ที่ศาลครับ ที่มองไปน่าจะเห็น กำลังจะเขียนเลขอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูไปคุยกัน กับช่างจรวดนะครับ ผู้มีเส้นทางด้านสายพญานาคนะครับ โอ้มาถึงก็ลมแรงมากเลย นี่ครับศาลปู่องค์ดำ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้กำลังเขียนพอดีเลย
มาเขียนเลข
เขียนเลขเดี๋ยวค่อย คุย
ครับ
ให้ FC คุยกันก่อนนะครับ
ได้
เอาแบบง่ายๆสบายๆนี่เด้อ FC ศาลปู่องค์ดำนะครับเซนสิริจันทรานาคราชนะครับ ตั้งแต่สมัย ปู่ขึ้นเป็นดินจน นะครับไปดูก่อนนิดนึงนะครับหลายคนนะท่านยังไม่เห็นนี่ครับ ให้ดูแบบชัดๆเลยนะ สาธุสาธุ เดี๋ยวเรามาคุยกับ ช่างจรวดเลยนะครับว่าไป โตภาษีรถนะครับที่จับได้คิวที่15เดี๋ยวจะเลยคุยดูว่าได้ใบเดียวกันตรงเดียวกันหรือเปล่าเรามาดู เพื่อตามแนวทางตามเลขให้ FC ที่บอกว่ารอหลายคนหลายท่านก็รอนะครับ รอว่าช่างจะได้ เลขตัวไหนนะครับ ก่อนที่จะมาคุยความฝันให้ ช่าง กำลังทำงานตรงนี้ด้วยนะครับมาดู
ครับ
วันนี้กำลังทำอยู่ครับนี่
ทำอยู่รดน้ำอัด
อัดดิน
ลงดินให้แน่น
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็คือสูงเหมือนกันเนาะพอดีเนาะ
สูง ฐานนี้70 เซน
70 เซน
ครับฐานประมาณ70บันได ฐาน70บันได3ขั้น องค์ปู่ก็จะสูงประมาณ รวมประมาณ3 เมตร
ครับ
ครับเป็นกายเทพบุตร แล้วก็จะมีพญานาคเป็นองค์ดำ7 เศียร อยู่ตามนิมิตที่เห็นนะเป็นองค์ดำ7 เศียรเนาะ และเป็นกายมนุษย์อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น พญานาคก็จะโค้งขึ้นเป็นกายมนุษย์แผ่เป็น7 เศียรแล้วก็จะโค้ง เพื่อให้คนได้ลอด ใต้ท้องพญานาค
อ๋อได้ด้วย
ครับลอดได้พอขึ้นมาวันนี้ เป็นกายมนุษย์อยู่ตรงนี้ ขึ้นมา กายมนุษย์ยืนอยู่ตรงนี้ กายเทพบุตร แล้วก็จะพญานาคขึ้นมา 7 เศียรแล้วก็จะเป็นโค้งมาเนี่ย เป็นหางเกลียว จะ3 ปีนี้ ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเพิ่งเริ่มสร้าง7เทตะหม้อครั้งแรก7 พฤษภา แล้วก็เทคาน วันนั้นที่มาถ่ายทำก็เทพื้น วันนี้ก็เริ่มเทฐาน
นี่เร็วนะครับ
ก็ เร็วเหมือนกัน ต้องขอบคุณ FC ทุกท่าน
ครับสวัสดีครับโอ้โหลมแรงมาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็มณีชาแนล วันนี้มาตาม
ความฝันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าที่ว่า15
ครับ คือวันนั้นที่ความฝันที่แอดมาตามเนาะ ก็คือฝันวันที่5วันนั้นฝันคืนวันที่5วันที่6จันแมวมาลงเลข มาแก้บนแล้วลงเลข ก็ได้ บอก FC ไปหลายท่านอยู่ว่า ฝันว่าไปทำพรบได้คิวที่15แล้วก็โต้แย้งเจ้าที่ว่าทำไมได้ที่15บอกว่าที่15นั้นถูกแล้วเพราะว่ามาประมาณ4 โมงเช้า ครับ อันนี้ก็แสดงว่าจะไปทำ ต่อพรบวันที่11ต่อพรบวันที่10วันที่10ที่11แต่ด้วยที่ติดสร้าง องค์ปู่เนาะสร้างฐานก็ต้องคุมลูกน้อง ที่ร่วมสร้างแล้วก็คุมรถดินด้วยอะไรด้วย10ไม่ได้ไป11ไม่ได้ไป ก็ได้จังหวะวันนี้12เลยไปตอนเช้าแต่ไปที่ขนส่งที่ของเอกชนเนาะคน ที่รับทำพรบอ่ะ เอกชนก็ไป ได้คิวที่1ไปวันที่ 12เนี่ยไป
จริงเนาะ นัดวันที่15
เนี่ยครับนัด เนี่ยคิวนัดวันที่15 15จริงๆ อันนี้ครับ15
นี่นัดที่15 FC ดูด้วยนี่
ครับ
15จริงๆเนี่ย
15จริงๆเนี่ยนัดรับที่15คิวทำที่1วันที่12 12 15แล้วก็1นี่ครับตามนี่ทำจริงๆ
อ๋อ
ค่ะ
รับ15จริงๆอันนี้เราไปดูคลิปได้ว่าเราอะไรไทยทำ15 จริงๆเลย
ได้ทำ 15นัดใบคิวที่นัดอ่ะอันนั้นใบคิวนัดทำ15นี่ใบคิวรับ
ฝันว่า
ใบคิวนัดรับ15
ค่ะ
ตรงกันโดยบังเอิญ <laughs> นี่ไม่ได้
ตรงกันโดยบังเอิญค่ะ
อันนี้ที
หรือว่าตั้งใจ่
ให้ FC ตั้งตารอคอยเลขนี่ก็คือ15จริงๆนะมาแล้วนะครับ
15ครับ15จริงๆเนี่ยเขาปั๊มตรา15คิว12แต่ก็ชอบเลข15และเลข12เหมือนกันเพราะว่าปกติตั้งใจวันที่10เนาะ
ค่ะ
10ไม่ได้ไป11ไม่ได้ไปแล้วไป 12 แล้วคิวก็ได้คิวที่15นี่
ลมแรงมาก
FC ดูอีกรอบหนึ่งเนาะไม่ได้โกหก
ค่ะ
15นี่ครับ FC
5
นี่ครับดูแคปหน้าจอไปดูนะครับ15มาสวย
เลข15แล้วนี่ก็ในฝันตอนวันที่5แล้วก็ไปที่ขนส่งทำพรบอ่ะได้คิวที่15คิวใบเลยเลข15เลย แต่ทีนี้พอ ก็ฝันครั้งนั้นครั้งเดียวแหละ ก็รอว่าถ้าเราไปทำจะได้คิวนัดที่เท่าไหร่ พอไปปุ๊บเป็นตัวหนังสือสีแดงแล้วใบคิวที่15เนี่ยเลข นะครับ นั้นที่ทำไมว่าผมเขียน05เพราะว่าวันนั้นผมฝันวันที่5ฝันเลขวันที่5แล้วก็พอไป
เลขวัน
ทำวันที่12ก็ได้ที่15เพราะว่าเลขอยู่วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
นี้ใครที่เฝ้ารอว่าพิมพ์ว่ารอวันนี้เฉลยแล้วครับ
ค่ะเฉลยแล้วนะคะ
เฉลยแล้วครับ
15จริงๆ
ค่ะ
15จริงๆนะครับ
15จริงๆ
15จริงๆนะครับ FC นะครับ
ครับมีหลักฐานนี่พร้อม
หลักฐานดูพร้อมนะครับ
ครับ นัดรับ15แล้วก็ได้ใบนัดที่15จริงๆครับ
นัด 15จริงๆแล้วก็ จะได้ตังค์รับวันที่15เนี่ยนะ
15ครับเพราะว่านี่ที่เลข12ก็คือเลขที่ไปทำวันนี้ ที่ไปทำพรบวันที่ 12แต่นี่เป็นเลขฝันครั้งแรกที่เราได้เลขได้นัดใบนัด15
แล้ว โค้งสุดท้ายคือมีแค่นี้บท
โค้งสุดท้ายมีแค่นี้ครับเพราะอันนี้เป็นเลขทะเบียนรถ5541
ครับ
ที่ไปต่อเนาะ
แต่ตอนนี้รถยังจอดอยู่ครับ
อ๋อ
ทะเบียน5541
ค่ะ
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC ก็ถือ
ครับ เดี๋ยวผมเอามาจอดให้ FC ดู
ค่ะ
ครับ
ว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะวันนี้
ครับโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพราะว่าเหมือนงวดที่แล้วที่ FC บางคนได้ช่องมณีชาแนลกับคุมทรัพย์ ที่โทรมา ก็ได้โค้งสุดท้าย
ครับ
4224ว่าตัวไหนที่วงกลมก็ซื้อตัวนั้น งวดนี้ก็เลยวงกลมตัวเดิมตัว15กับ12กันไว้เพราะว่า คือฝันแค่ครั้งเดียวฝันวันที่5ก็เลยชอบ05เผื่อ150ตรงนั้นเนาะ ครับแต่เลข5541กันแล้วแต่ FC จะตัดกันเอง
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะตัวไหนจะมาเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคนออกอยู่นู่นคนบอกอยู่นี่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ บุญของเราแหละ แต่บุญช่างจรวดมีสภาวะบุญถึงเนาะ แล้วก็แต่มีความมั่นใจ เพราะว่า มันจะได้จับเงิน ใหญ่เลยรอบนี้
มีฟันอีกรอบไหมมีฟัน มาใหม่ยังไหมครับช่วงนี้
ก็ฝันดีอยู่แต่ว่า ฝันดีแหละแต่มันก็ไม่กล้าบอกแต่ว่าฝันเก็บไว้
อืม
แต่ว่าเลขตัวนี้มาแน่นอน
เอามาแน่นอน
ครับ
15นะบอก
ครับ115กับ ว่าเลขใน3ตัวนี้05 15 12เนี่ยมีสิทธิ์มา ครับ คือฝันดีอ่ะ ฝันเกี่ยวกับ ถ้าบอกมัน เหมือนได้กำธนบัตร ครับ
มันได้จับเงิน
เป็น ครับจำกำธนบัตรอะ
กำธนบัตร
บัตรสีเทาอ่ะ ถ้าสีเทาก็เหมือนการเสี่ยงโชคอ่ะเนาะ
อ๋อสีขาวน่าจะเสี่ยงโชค
ครับเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวสีเทาก็จะเป็นการเสี่ยงโชค
ครับเป็นการ
เป็นการเสี่ยงโชคเลขเนาะ
เลขน่า จะมาเนาะ
ครับใช่ จะมาฝันว่าได้ จับใบสีเทาแหละ
ถ้าสีแดงน่าจะลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ <laughs> ใบสีเทาน่าจะเป็นรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่นะครับ
ครับ
3ตัวเลยมั้งเนี่ย
ผมว่างั้นมีสิทธิ์ได้เลยแหละ
ถ้า3ตัวจะชอบตัวไหนช่างจรวดถ้าเป็น3ตัวนี่ถ้าจับให้3ตัวนี่
541
541
51 451 415นี่แหละ ครับ
415
ใช่ ถ้าชอบ3ตัวก็ ถ้าสามตัวนะ
ขอดูนิดหนึ่งอีกรอบนะครับถ้าชอบ3 ตัวก็เพื่อจับ
เดี๋ยว ขอปากกา F หนึ่งนะ FC
มาดูถ้าชอบ3ตัวนี่ช่างจรวดวงกลม
สามตัวก็541
541เลยนะครับ
ครับ
โอ้เขียนตัวมัน641เลยตัว
อะไรนะ
541แต่ว่าตัวมัน6เลยนะ
มัน6นะ541
541นะครับ FC นะครับอ่ะ
ครับ541
แคปหน้าจอไปดูด้วยนะครับโค้งสุดท้าย FC ในวันนี้วันที่12แล้วเนาะ
12ครับ
12 มิถุนายน 2567นะครับ
67
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
โค้งสุดท้าย แต่ชอบก็15 12แล้วก็05
15 12แล้วก็05เลขมีประมาณนี้นะครับ
เลขหมดแค่นี้ไม่เยอะ
แล้วอยากเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะครับใครอยากรู้คลิปรวมคลิปของอาจารย์ที่มาเข้าทรงด้วยนะครับเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะครับ
ใช่
เพื่อสรุปเพื่อ FC อยากรู้ไม่ทันตอน วันเข้าเอาเลขนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกับช่างจรวดอีกทีหนึ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ
สรุปอีกที่หนึ่งโอเคครับผม ครับผม
สุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้ก็ให้ FC ที่รับชมของช่อง ขุมทรัพย์พญานาค ก็ สุขภาพแข็งแรงเนาะใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็มีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านแล้วก็ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคไปเรื่อยๆครับกดดูทุกคลิป ช่วยแชร์ด้วย ให้กำลังใจคนทำงานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
ใคร
ครับ
แชร์ขอให้รวยเนาะ
ครับผมใครแชร์ก็ให้รวย ครับมีโชคมีลาภ
ขอบคุณช่างจรวดนะครับศาลปู่องค์ดำเซนสิริจันทรานาคราชขอบคุณครับผม
ครับ